สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่องนครสไตล์เล็ก Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม JVC นะครับ รุ่น LT32BX180 นะครับ อาการนะครับ ไฟเข้าไม่มีภาพนะครับ มีแต่เสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ หลังจากแกะฝามาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวไฮโวลต์ก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับ อันนี้ผมก็ถอดออกครับ เพื่อให้ถ่ายเห็นนะครับ ไฟเวลามันติดนะครับ ตอนนี้อยู่ในสถานะปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดนะครับ จะมีไฟมานะครับ มิเตอร์นะครับ หน้าเครื่องจะไม่ติดครับ พอเปิดปุ๊บหลอดจะเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าตรง JVC ครับ สีฟ้าไฟจ่ายนะครับ มิเตอร์ ไฟจ่ายนะครับ ตัวนี้ไฟทิกมีหมดนะครับ BL on backlight on อะไรมีหมดนะครับ ตัวนี้ที่เขียนนะครับ ไฟก็ยังมาอยู่ก็คือ ตอนนี้ปัญหาคือน่าจะเสียแผงนี้นะครับ แผงนี้เดี๋ยวดูนะครับว่าจะแก้ไขได้ไหม หรือเกิดจากหลอด โอเคครับ ขออนุญาต ดูสักครู่ครับ ครับในกรณีที่ไฟทุกอย่างตรงนี้มาหมดแล้วนะครับ 12 แล้วก็ไฟ backlight on หรือว่า PWM นะพวกนี้มาหมดนะครับ มา 2 โวลต์ 3 โวลต์ประมาณนี้ครับ ก็สมมติว่าจะเป็นที่ตัวนี้แต่ตัวนี้ ผมจะมาทำตัว IC ตรงนี้ครับ ที่ผมเคยทำไปก่อนหน้าก็จะมีคล้ายๆแบบพวก LG พวก Toshiba พวก Samsung รุ่นที่ใช้ ไฮโวลต์แบบนี้ครับ ที่ชุดขับ LCD นะครับ หลอด LCD ไม่ใช่ LED นะครับ แต่ก่อนทำผมก็ได้ย้ำปิ้นที่ภาคจ่ายไฟตรงนี้ครับ ที่มันเนี่ยพวกอะไรตัวดำๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้ ดำๆผมก็ย้ำแกะย้ำหมดแล้วครับ เผื่อมันรอดมันหลวมเปิดมาก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมจะมาใช้แค่นี้จะลองดูว่าได้ไหม ตอนนี้คือสถานะเครื่องคือหลอด power หลอดpower สีน้ำเงินที่หน้าเครื่องติดนะครับ แต่ไม่มีภาพจอมืดนะครับ backlight ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำดูครับ ก็อันดับแรกนะครับ หลอดครับ ถ้าท่านผู้ชมมองเห็นจะมีด้านในมันจะเป็นใหญ่กับเล็กถ้าวัดเป็นนะครับ ถ้ามองเป็นครับ ไอ้ด้านในไส้เล็กๆจะเป็นบวกครับหรือว่าขายาวจะเป็นสัญลักษณ์ว่าบวกนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูครับตอนนี้ผมดูเบอร์ IC นะครับ OZ964 นะครับ OZ964 นะครับ เราจะมาเน้นขา เดี๋ยวสักครู่ครับ เราจะมาเน้นขาที่4นะครับ1 2 3 4ก็คือจุดแดงๆตรงนี้ครับ จุดแดงๆตรงนี้ครับมันจะวิ่งมาตรง C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้ก็คือขาที่4นะครับของ IC ตัวนี้ครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นกาวนะครับกาวของ C นะครับ4ขานี้ครับ หรือจะตรงจุดแดงๆทองแดงนี่ก็ได้ครับแล้วแต่ความสะดวกครับแต่ผมว่า มันเล็กไปครับจุดแดงๆนั้นต้องมาที่ C ตัวใหญ่ดีบัดกรีได้แน่นหนาดี เดี๋ยวผมจะมาทำดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับขอเวลาบัดกรีสักครู่ครับ ก็ซูมครับตอนนี้ซูมไม่รู้ภาพจะแตกนะครับโอเคครับ บัดกรีก็จะเป็นแนวนี้ครับ ขาหลอดจะมาอยู่ตรง C ที่ผมบอกนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเช่นเคยครับ โรงไม้เขาทำงานครับ ตอนนี้ก็ทั้งเสียงรถยนต์ทั้งเสียงเขาทำงานกันนะครับก็อย่าว่านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ท่านผู้ชมพอมองเห็นไหมครับเดี๋ยวผมซูมเข้าให้ครับ เห็นไหมครับว่าขาของหลอดมันอยู่แค่แบบนี้ครับ สังเกตหลอดนะครับบางคน มองไม่ กลัวใส่กลับขั้วนะครับนะสักครู่ครับ ฝั่งนี้เห็นไหมจะเล็กๆครับฝั่งอีกฝั่งกาวจะใหญ่ๆเห็นไหมครับไส้มันนะครับ เนื้อมันจะใหญ่กว่า ก็คือฝั่งใหญ่ อยู่ฝั่งนี้ครับฝั่งเล็กอยู่ฝั่งนี้ครับ ที่ขั้ว C นะครับของขา4 OZ 94อะไร964นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับตอนนี้ เสียบปลั๊กแล้วครับ แต่หลอดตรงนี้ยังไม่ติดนะครับ ตรง JVC นะเดี๋ยวผมจะเปิด power นะครับ ยังไม่ติด เดี๋ยวครับสวิตช์ไม่ค่อยดีครับต้องย้ำๆหน่อยครับติดแล้วครับ มาดูครับภาพจะมาไหม มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ภาพเขาปรับไว้ประมาณจอประมาณนี้ครับ
ที่จริงมันอันเล็กนิดเดียวนะแถมใช้ง่ายด้วยแล้วก็
ก็นี่ครับ มาแล้ว เดี๋ยวขอลดเสียงนะครับเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ครับ
ทำความสะอาดสุขภัณฑ์ให้สะอาดแล้วนี่ไงแค่ปั๊มลงไป
ปุ่มรวนครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็เห็นว่าให้รู้ว่าติดแล้วนะครับ
ห้อง ช่วยขจัดคราบเป็นต้นเหตุของเชื้อ
เดี๋ยวถอดเสียงมาก่อน
ไม่ใช่ศาสตร์ใดที่ซับซ้อน
นี่ครับ คือให้รู้ว่าใช้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็บางคนถ้าทำแบบนี้คือผมยังไม่ต่อตัวนี้นะครับ คือต่อหลอดนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ R นะครับ ถ้าบางคนไม่ติดนะครับ ต่อหลอดแล้วไม่ติดแบบผมนะครับ แนะนำให้เอา R 5K นะครับ 5K นะครับ เขียวดำ เขียวดำแดงนะครับ 5K แล้ววัดไฟขาเดี๋ยวก่อนสักครู่ครับ ผมจะ บอกไปเลยครับ วัดไฟขา 12 ที่อยู่ใกล้ AC นะครับ ต้องเสียบกาวสักครู่ครับ 12 โวลต์ ขามีครับ แต่ว่าขามันสั้นครับ ขาตั้งกล้องครับ ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ จะใช้ตอนวางซ่อมบอร์ดนะครับ 12 โวลต์ เดี๋ยวขอวางสักครู่ครับ ขออภัยนะครับเมื่อกี้ที่ผมวัดผมตั้ง 10 DC วัด ที่จริงไฟเลี้ยงบอร์ดตัวนี้มัน 24 โวลต์นะครับ 24 โวลต์นะครับ 24 โวลต์แล้วมาเข้า regulate เราจะเอา 12 มาจาก regulate ตัวนี้นะครับ 78M12 ครับ ถ้าบางคนไม่ติดนะครับ ให้ใช้หลอดแบบนี้ต่อแบบนี้เลยครับ แล้วว่า R 5K นะครับ 5K นะครับ ขา 12 ครับ ขา 12 คือขานี้ครับ นี่คือ 7812 ครับ regulate ครับ จาก 24 เป็น 12 คือขา 3 มันเป็นกีตรงนี้ครับ R ครับ แล้วโยงมาเข้าขาหลอดตรงนี้ครับ พอเข้าใจใช่ไหมครับ ขา 4 ของ IC แล้วก็หลอดครับ R นะครับ ขานี่ครับ 12 ครับ ก็ตอนนี้ผมต่อหลอดอย่างเดียวมาติดครับ ถ้ามองที่หลอดจะสว่างนิดๆนะครับ ก็มันติดตอนนี้ภาพก็ยังมานะครับ ของเดิมไม่มีภาพนะครับ อันนี้ ผม นี่ครับถ่ายให้ดูครับ ก็ มีอยู่2อย่างที่ต้องทำก็คือที่บอกเมื่อกี้นะครับ อย่างน้อยๆแหละต้องแกะฝาย้ำปิ้นภาคจ่ายไฟยะเป่าฝุ่นที่บอร์ดเรียบร้อยแปรงปัดเรียบร้อย ก็ต้องมาลองทำแบบผมอันดับแรกขั้นตอนแรกคือแบบนี้ อันดับ2ที่บอกก็คือเอา R ตัวนี้ ต่อเข้าขาฝั่งนี้ ครับ แล้วก็โยงมาเข้าขา12ตัวนี้ ขา3ถ้าพูดนี้ก็คงพอเข้าใจครับ ต่อผ่าน R โยงมาเข้าขาตัวนี้ โอเคนะครับ12 regulate 7812นะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ยังมาอยู่นะครับ ก็จะถ่ายเห็นประมาณนี้ไม่ถ่ายเห็นเต็มครับ นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมทางช่องนครสไตล์เล็ก Channel กันด้วยนะครับ ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฟังคลิปดีๆครับ ต่อแบบผมไม่ติดให้ต่อ R เพิ่มนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ